เนาะ ครูฟังธรรมะเรื่องนึงแล้วครูชอบมาก มนุษย์อะค่ะอันนี้คือธรรมะเลยนะคะธรรมะจริงๆมนุษย์อะค่ะมันมีความแปลกอยู่ตรงนี้เราไม่เคยเชื่อเนาะว่าการนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วมันจะทำให้เรารวยได้ครูเป็นคนนึงนะที่ได้ยินคำนี้จากพระองค์หนึ่งที่ครูจำไม่ได้แล้วอยู่ใน YouTube เขาบอกว่าการนั่งสมาธิสวดมนต์ทำให้คนรวยได้ครูนี่ตกใจและรีบเข้าไปฟังเลยนะคะ เขาบอกว่าการสวดมนต์ฟังดีๆนะคะการสวดมนต์ เราจะมองเห็นมารสมมุติว่าเรากำลังสวดมนต์อยู่อะค่ะมันจะมีมารตัวนึงจะทำให้ใจเราอะว้าวุ่นอยากจะเลิกสวด มันจะมีมารตัวหนึ่งอะค่ะมาทำให้เรารู้สึกอะค่ะว่า พอแล้วได้ไหมอะสวดแค่นี้ได้ไหมมารตัวเนี้ยมันจะเก่งมากขึ้นก็ตอนที่เราอะค่ะคือมนุษย์อะมันจะมีราศีราหูดาวดวงดาวอะไรพวกนี้ค่ะเกิดประจำตัวเกิดอยู่แล้วโดยไม่ต้องดูหมอนะคะ เสร็จแล้วดวงดาวพวกนี้พอมันหมุนไปครบรอบอะค่ะมันก็จะไปเป็นแบบ ตกทะตกอันนั้นตกดวงอันนี้ตามที่คุณไปดูหมอกันนั่นแหละ แต่การสวดมนต์ฟังดีๆนะการสวดมนต์นะคะให้สังเกตอันนี้สังเกตมาตลอดเลย ช่วงที่ โอ้เราสวดมนต์จนจบทุกบทอะค่ะแล้วไม่มีมารเลย เรารู้สึกว่าเราสวดจบแบบง่ายๆสบายๆช่วงนั้นดวงดาวอะค่ะ เป็นฤกษ์งามยามดีเป็นช่วงที่จังหวะที่คุณจะหาเงินง่ายมากให้คุณไปสังเกตนะคนสวดมนต์นะแต่พอวันหนึ่งที่ดวงดาวอะค่ะมันเป็นดาวเคราะห์มันเป็นช่วงเคราะห์มันเป็นช่วงที่คุณต้องเจออยู่แล้วค่ะเคยไหม มารมันจะมาช่วงดาวพระเคราะห์มาตรงกับเราแล้วพอเราสวดมนต์มันจะเป็นเกราะ ต้องสวดให้จบต้องไปให้จบเท่าที่เราเคยทำมันต้องเอาให้จบ เอาให้จบค่ะเขาเรียกว่าสู้กับมารอย่าบอกว่ามันไม่ได้อะไรไม่ครูใจมันไม่โอเคสวดไปแล้วมันไม่โอเคสู้กับมารค่ะ ต้องสู้เสร็จแล้วค่ะการสวดมนต์คือการชนะมารในใจเสร็จแล้ว นั่งสมาธิทำไมถึงบอกว่ารวยได้เมื่อไหร่ที่จิตคุณเป็นสมาธิคำว่าสมาธิไม่ได้เป็นการบังคับจิต การนั่งสมาธิก็คือการอยู่กับตัวเองเนี่ยแหละค่ะไม่ต้องอะไรมากเพราะเราไม่อยากไปบรรลุอะไรมากการที่เรานั่งสมาธิบางคนไปจับที่ลมหายใจเพราะจิตมันวอกแวก หายใจแค่หายใจเข้าออกนั่งเฉยๆนั่งฟังเสียงพัดลมนั่งฟังนะคะ นั่งฟังเสียงพัดลมไปเรื่อยๆจิตจะไปไหนพอจิตไปมาฟังเสียงพัดลมใหม่มาฟังเสียงพัดลมใหม่แต่เดี๋ยวนี้ดีกว่าสิ่งที่ครูทำก็คือมีดนตรีที่เปลี่ยนคลื่นพลังงานสมองค่ะไปฟังนะคะดนตรีสำหรับการนั่งสมาธิเขาจะเปลี่ยนคลื่นพลังสมองให้คุณเข้าสมาธิได้ไวมากพอหลังจากที่จิตคุณสงบฟังนะมาแล้วนะ ว่ารวยได้ยังไง พอจิตเราสงบฟังนะคะไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรอะค่ะ ทางจะเปิดคุณจะขายออนไลน์คุณขายได้ง่ายมากคนอื่นขายเกือบตายแต่คนนั่งสมาธิไม่ต้องขายเกือบตายค่ะขายธรรมดาก็ขายได้ขายแบบแค่เปิดเฟซมาอ้าวมีคนสั่งรอแล้ว20อย่างเงี้ยค่ะ จิตเมื่อสงบประตูจะเปิดประตูบานที่มันปิดแน่นมันจะค่อยเปิด เพราะคลื่นพลังจิตเราเปิดอะค่ะจิตใสจิตสบายแล้วช่วงจิตใสจิตสบายอะค่ะคลื่นพลังงานของเราอะค่ะมันจะส่งไปหาคนที่จิตเหมือนกัน ส่งไปหาคนที่จับสัญญาณได้ส่งไปหาสมมุตินะคะส่งไปหาคนที่กำลังอยากได้สินค้าพอดีหรือส่งไปหาลูกทีมที่กำลังอยากเปิดบิลพอดีหรือส่งไปหาลูกค้าที่หรือลูกทีมที่กำลังลังเลว่าจะเปิดดีไหมจะเปิดเท่าไหร่ดีคลื่นพลังงานบริสุทธิ์อะค่ะมันจะถูกปล่อยโดยที่คุณมองไม่เห็นเลยเมื่อไหร่อะค่ะที่มารชนะเราเรื่อยๆเราจะรู้สึกว่าเราแพ้จนเคยชิน ต่อให้เรามี มากแค่ไหนมันจะมีความทุกข์มาอีกด้านหนึ่งด้านหนึ่งอะค่ะจะมีสิ่งดี ไปดูลองดูนะคะว่าครูพูดจริงไหมนะคะด้านหนึ่งอะจะมีสิ่งดีขายอะไรก็ขายดีทำอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็ดีแต่อีกด้านหนึ่งอะค่ะมันจะเข้าด้านนั้นแหละมารมันเข้าได้สิ่งไม่ดีมันเลยเข้าได้ เราโอ้โหมันยากมากนะคะการสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นเรื่องยากมากสำหรับคนที่ฝึกใหม่ๆอันนี้ครูกล้าพูดเลยนะ มันต้องสู้กับตัวเองมากกว่าสู้กับมารนะคะเมื่อเราสู้กับมารตัวเดียวไม่ได้คือมารในใจเรามารในจิตเราอะค่ะเราอย่าหวังว่าเราจะไปสู้มารภายนอกได้คุณวันนี้ทำไมคุณขายของไม่ดีคุณไม่รวยเพราะมารเข้ามาผจญคุณเยอะมากมารความคิดมารต่างๆนานาคุณ ไปดูเอาเองนะคะครูแค่มีหน้าที่ที่จะชี้ให้เห็นเฉยๆแต่ที่เหลือคุณก็ต้องไปพิจารณาว่าสิ่งที่ครูพูดอ่ะมันใช่ไหมพิจารณาเอาเองเพราะว่าครูเชื่อว่า 7-8 ปีที่ครูปฏิบัติมาครูเชื่อว่าสิ่งที่ครูพอจะรู้บ้างน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณเพราะครูเลือกพูดแต่เรื่องจริงเท่านั้นนะคะอะไรไม่จริงครูจะไม่พูดแต่สิ่งที่ครูพูดเนี่ยคือมันเป็นความรู้สึกที่ครูว่ามันจริงเพราะมันเกิดกับครูด้วยโอเคนะคะ